สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน วันนี้นุ่นก็มาตัดผักอีกแล้วนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็มาตัดผักบ่อยนะคะ เพราะว่าผักเริ่มทยอยโตขึ้นโตขึ้นนะคะ อันนี้คืออันนั้นที่คือที่นุ่นปลูกไปแล้วรอบแรกนะคะ แล้วก็รอบสองนะคะ อันนี้วันนี้ที่มาตัดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นรอบที่สี่นะคะ รอบที่สี่นะคะ คือแปลงนี้นะคะ ทุกคน แปลงหนึ่งก็มี 10 แถวนะคะ วันนี้ที่มาตัดนะคะ แล้วก็เหลืออันนั้นนะคะ ทุกคนที่ยังไม่โตนะคะ รอบที่ห้าแล้วก็รอบที่หกก็คือเพิ่งจะปลูกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ทุกคน บรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ 7 โมง 5 นาทีนะคะ ทุกคน วันนี้นุ่นก็ตัดผักเสร็จแล้วนะคะ ก็รอไปส่งผักนะคะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเช้าที่สวนผักนะคะ ทุกคน สวยมากเลยนะคะ เช้าๆ ตอน 7 โมงนะคะ ชาวสวนเขาก็จะมาเก็บผักนะคะ ปลูกอะไรก็มาเก็บนะคะ แบบว่าปลูกอย่างนุ่นนี่ก็มาตัดผักใช่ไหมคะ นุ่นก็ปลูกผักสลัดสีแดงนะคะ ผักเลตตัส นุ่นก็มาตัดผักนะคะ คนที่ปลูกพริกก็มาเก็บพริกนะคะ ปลูกแตง ซูกินี่ก็มาเก็บนะคะ ทุกคน ก็จะมีหลายๆ อย่างนะคะ ที่ญี่ปุ่นนี่นะคะ ทุกคน เขาก็จะไม่มีพ่อค้าคนกลางนะคะ เขาก็จะมีสหกรณ์การเกษตรนะคะ ทุกคน ที่ดูแลควบคุมเกี่ยวกับพืชผักอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ผลไม้อย่างนี้นะคะ การเกษตรทุกอย่างในญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน เขาก็จะเป็นคนควบคุมดูแลหมดเลยนะคะ เกษตรกรนะคะ เวลาอย่างนุ่นนี่นะคะ ชาวเกษตรกรนี่นะคะ เวลาปลูกผักนะคะ แล้วก็เอาผลผลิตนี่นะคะ ไปส่งที่สหกรณ์การเกษตรได้เลยโดยตรงนะคะ ทุกคน เขาจะเป็นคนกำหนดราคาสินค้านะคะ เราก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เวลาเราจะไปซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าเมล็ดพันธุ์ผักนี่นะคะ เราก็ไปซื้อที่สหกรณ์การเกษตรนะคะ ทุกคน ก็จะมีส่วนลดให้นะคะ ทุกคน เหมือนสหกรณ์ที่บ้านเรานะคะ แต่ว่าอันนี้คือดีกว่านิดนึงนะคะ คือไม่มีพ่อค้าคนกลางนะคะ แต่อย่างที่ไทยก็จะมีพ่อค้าคนกลางแล้วก็รับไปขายใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะควบคุมเรื่องราคาของผลผลิตหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็จะดีตรงนี้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าอย่างผักที่เราได้รับความเสียหาย อย่างเช่นแบบ ใบโรคใบดำอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แบบว่าใบมีตำหนินิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะรับซื้อในราคาที่ต่ำลงมาอีกนิดนึง อันนั้นก็คือยังขายได้นะคะ ทุกคน แบบว่ามันไม่ได้รับความเสียหายมากนะคะ นิดนึงก็ขายได้นะคะ หรือว่าบางทีนะคะ นุ่นก็เคยเจอนะคะ อย่างพวกร้านอาหารนี่นะคะ เวลาเขาจะมาซื้อนะคะ เขาก็จะมาซื้อที่กับชาวสวนเลยนะคะ ทุกคน บางคนถ้าสะดวกนะคะ นุ่นก็เคยเจอนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เดี๋ยวสักพักนุ่นจะไปส่งผักแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ